ราคาทองคำวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด เก้านาฬิกาสามสิบนาที ภาพรวมราคาทองคำปรับลดลง ห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ หกหมื่นสี่ร้อยสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ ขายออก หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบบาท มีการปรับ สอง ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่ง เก้านาฬิกาสี่นาที ปรับลดลง หกร้อย บาท
ฮะ
ครั้งที่สอง
เออ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบ
เจ๊ไม่เจ๊ไม่ไปหรอกให้ให้น้องกับนกมันไป
นะครับ ห้าสิบ บาทนะ มีการ
ไม่ไหว
ปรับ สอง ครั้ง
ผ่านไม่ไหว
ด้วยกัน
ไม่
ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอท คอมฝากกดไลค์กดซับสไครบ์
ไม่มีปัญหาหรอก
ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช anel เราได้เลย
ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือแจ้งเขาเนี่ยถ้าจะตรวจที่บ้านเขาจะเอาโรงเย็นมานั่นแต่จริงๆมันไม่ไม่ไม่ใช่หรอก เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ย คือทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาใช้ล่ามเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขา